นักศึกษาสาธารสุขศึกษาชั้นปีที่3นะคะวันนี้พวกเราอยู่กันที่ไหนคะพี่อิงอยู่ที่บ้านท้างคะ่ะแล้วพวกเรามาทําอะไรกันคะมาสัมภาษณ์การส่งเสริมสุขภาพของคุณแม่วัยทองคะ่ะพร้อมแล้วหรือยัง สวัสดี<ร>ค่ะเอ่อพวกหนูเป็นนักศึกษาสาธารณสุขศาสตร์ชั้นปีที่3นะคะวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขค่ะวันนี้ก็จะมาสอบถามคุณแม่เกี่ยวกับหลักการสร้างเสริมสุขภาพของอวัยทองนะคะขออนุญาตนะคะก่อนอื่นอยากสอบถามชื่อของคุณแม่ค่ะว่าชื่ออะไรคะชื่อสังวรจันทร์คอ๋อคุณแม่สังวรนะคะอายุเท่าไหร่ละคะเจ็ดะ คุณแม่พักอยู่ที่ไหนคะบ้านบ้านทาาบ้านทาาอ๋อค่ะ <laughs> แล้วก็มีอาชีพประกอบอาชีพอะไรบ้างคะทำนาทำนานะคะค่ะ <laughs> ต่อไปก็อยากจะสอบถามเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ,ะคุณแม่น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่คะ <laughs> <laughs> น้ำหนัก6กส่วนสูงอยู่4ิบหรอ ส่วนสีส้มรอยสี่สิอหค่ะแล้วก็อ,อยากสอบถามเกี่ยวกับว่าคุณแม่รู้ว่ารอบเอของตัวเองเท่าไหร่ไหมคะบบถ,ถ้าไม่รู้คุณแม่ใส่เสื้อผ้าไซส์อะไรคะสามสิบสามสิบเอมันบอคะสามสิบส<อ> <30. S 2> น้าะความสาม,มารถในการมองเห็นดีไหมคะหรือว่าต้องใช้แว่น เห็นเห็นอยู่ตาแต่หูบ่่โปร่งปกตอตาปกตินะคะแต่มีปัญหาเกี่ยวกับการได้ยินค่ะยินภาษาจีนนะถ้าได้ยินนี่ต้องใช้เครื่องช่วยฟังไหมคะหรือว่าพูดก็ได้ยินปกติคุยินแต่บานบ่มันบ่มันบอมันบอนะคะหน้าบอฟังกระคักอ๋อค่ะแต่ตัวหูนี่บ่าฟยไดีเออตานดีอยตาดี ค่ะการรับรู้สุขภาพนะคะคุณแม่คิดว่าการรับรู้สุขภาพของคุณแม่อยู่ในระดับใดคะระหว่างดีมากปานกลางหรือว่าแย่ะคะาาปานกลางปานกลางนะคะคุณสุขภาพของคุณแม่เมื่อเทียบกับคนอื่นจะดีกว่ามากน้อยกว่าหรือว่าเท่าเท่ากันคะกับใน,ในระช่ยค่ะ,ใ,คะในระดับเดียวกันปานกลางอ่ะปานกลางเท่าเท่ากา<ม>ัน<ม>น่าจะค่ะ คุณแม่ได้ออกกําลังกายบ้างไหมคะออกอยู่ออกยมือเสื่อออกแบบไหนคะบอกแบบสันติแออกบ่อยไหมคะก็ทุกวันใช่ไหมคะแข่งบนเขาแล้วก็ออกมาออกค่ะวันละกี่นาทีคะคุณแม่อันเอาแบบนี้กับเป็นซิปเนาะซิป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 อ่ะกันเอาเจ้าหนี้กับซิปซิปซิปตั้งสีดาซิปคลิปขังมันหรือเปล่าส่วนมาก เตื่นเห็นมากก็คือดนงานออกกําลังกายประจำยู่แลวค่ะรับประทานอาหารหรือว่ามีเนื้อสัตว์ที่ติดมันด้วยไหมคะเออตื่นี่กกินแน่อยู่แต่ว่าห่างบ่มักคือปลาอ๋อชอบกินปลาค่ะปลาบพค่อคยกินตว์อาหารหาหมูนี่เพียงพอบ่คะเออกับการอันั้นดูอนแจะว่าพ้นธรรมใหม่นี่ล่ละแม่ๆเฮาคอยแบบบ่มากใช่ปพักนี่มากอยู่ค่ะ เดททานอาหารเสริมน้ำบ่คะบ่วอมี่ก็กินน้ำเสริมกินอาหารเออแบบว่าแมนเขาเอาอันไหนมาให้กินอยู่กกินจิตก็กินอ๋อค่ะคุณจะมันยางค่ะว่าข้าวมีนี่ยนะข้าวกัติยาคุณจ่าแล้วคุณแม่ได้สูบบุหรี่หรือว่าทานแอลกอฮอล์เลยไหมคะไม่นะคะกวนนี้วอมีเลยค่ะ แจแจนั่นกัน <Labor> ย <ator il fi> ังโมมี่จกาแฟกันยังบัววกขึริง้ค่ะจาสุขภาพขึ้นแม่กาอยู่ในระดับปีอยู่นะคะเที่ยงค่วเพิ่มการออกกําลังกายเป็นประจําแล้วก็เอ่อเจากับการดื่มเรื่อดื่มกับบมีกับชื่อว่าดีมากแล้วค่ะแล้วก็เรื่องการอ่กินอาหาร ต้องรับประทานผลไม้ล้วกัพักเยอะๆกัททาถูกต้องแล้วค่ะค่ะพวกเราก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ